สวัสดีครับ วันนี้นะครับโก้มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันสำหรับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับ โดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพแล้วเป็นไอเทมเด็ดห้ามพลาดเลยครับ นี่ก็คือ Blazo Coffee นะครับ มีสารสกัดนะครับจากสมุนไพรถึง ยี่สิบเก้า ชนิด ช่วยบำรุงเรื่องสายตานะครับ แล้วก็ลดความดันโลหิต รวมไปถึงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็สามารถดื่มได้นะครับ เพราะว่าจะมีส่วนผสมที่เรียกได้ว่าเป็นตัวครีมเทียมนะครับ จากน้ำมันรำข้าวนะครับ แล้วก็หญ้าหวานเราไม่ได้ใส่น้ำตาลในนี้ครับต้องง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็แบบว่าใส่น้ำร้อนเนี่ยนะครับ ใส่น้ำร้อนนะครับ ใส่น้ำร้อนปุ๊บ แล้วเราก็แบบว่าฉีกแล้วก็ชงได้เลย นี่ครับ ว้าว ชอบมากอะไรที่มันง่ายๆนี่ แล้วก็แบบว่าใส่เลยนะครับนี่ แล้วก็ชงเลย เพราะว่าละลายง่ายนะครับ แล้วก็รสชาติดี เวลาไปไหนนะครับ ก็พกพาสะดวก ยิ่งแบบว่าเรามาต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าไปต่างประเทศบางทีไปดื่มกาแฟแล้วมันไม่ถูกใจถูกจริตนะครับ ก็นี่เลยครับโก้จะชอบมากการดื่ม กาแฟของ Blazo Coffee นะครับ ใครที่แบบว่ารู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยแรงนะครับ ก็เลยแบบว่าเพิ่มเสริมกำลัง รวมไปถึงคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนึกออกไหมแล้วก็อยากจะแบบว่าควบคุมน้ำหนักด้วยนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูสีนิดนึง ลองดูสีนะครับนี่ ความแบบว่าน่าดื่มของเขานะครับ เป็นอย่างไร นี่ ไขมันเบาหวานคุมน้ำหนักนะครับ ลดการอ่อนเพลียนี่ อืม โอ้ย รสชาติแบบมันโดนอ่ะคนรักกาแฟแล้วแบบชอบดื่มกาแฟเวลาที่มันดื่มกาแฟที่ใช่และเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะสายตานี่สำคัญมากเลยนะครับเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นการที่เราทำงานหนักดูมือถือบ่อยๆหรือว่าเราต้องใช้สายตาเยอะๆตัวนี้ช่วยบำรุงสายตาด้วยนะครับแล้วก็ตัวโกเองมีปัญหานิดนึงมากกว่าคนอื่นคือพวกแบบว่าเข่าข้อหรือว่ากระดูกอะไรพวกนี้ก็ช่วยในเรื่องของการทำให้เข่าข้อของเราได้ดีขึ้นได้ด้วยครับนี่ อ่ะแต่สำหรับบางคนนะครับที่บอกว่า ไม่ได้แบบว่าอยากจะดื่มแค่กาแฟอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอาจจะแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้เลือกดื่มกาแฟเราก็มีโกโก้ด้วยนะครับนี่เลยตัวโกโก้ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ใช้ครีมเทียมนะครับจากน้ำมันรำข้าวเหมือนกันแล้วก็มีคอลลาเจนนะครับมีผงโกโก้รวมไปถึงนะครับเอ่อมาตรฐานการผลิตเนี่ยก็ได้โรงงานมาตรฐานมีใบรับรองการผลิตจากอย.นะครับมีระบบป้องกันนะครับแล้วก็มีระบบประกันคุณภาพจาก จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี จากหน่วยงาน บี เอส ไอ โรงงานผลิตแบบเอ่อระบบนะครับ Clean Room มั่นใจห่วงใยสุขภาพด้วยกาแฟเบลโซนะครับคือแค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วที่เราแบบว่าได้ดื่มอะไรดีๆเพื่อสุขภาพเพื่อคนที่คุณรักเราก็สามารถไปให้เขาเป็นของขวัญได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ Cheers